เรื่องนี้ครับพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบประชุมติดตามความคืบหน้ากรณีลูกเรือ 15 คนขโมยเรือน้ำมันของกลาง 3 ลำพร้อมน้ำมันเนี่ยนะฮะซึ่งกรณีนี้ตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหา 8 คนก็คือลูกเรือนะฮะพร้อมเรือของกลางได้ส่วนลูกเรืออีก 7 คนเนี่ยหลบหนีไปนะครับมีการประชุมกันเกือบ 2 ชั่วโมงประชุมเสร็จนะฮะพันตำรวจเอกอเนกท่านก็บอกว่าการประชุมครั้งเนี่ยก็เป็นการประชุมเพื่อเร่งรัดสำนวนคดีและก็พิจารณาหลักฐานจากการขยายผลผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจากการขยายผลเนี่ยนะฮะก็มีหลักฐาน ก็บอกว่าจะมีการออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องที่เป็นระดับคนวางแผนนำเรือออกจากท่าเทียบเรือเนี่ยเพิ่มอีก 6 คนนะครับและข้อมูลที่ได้มาพบว่ามีการวางแผนกันมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วก็มาก่อเหตุในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะท่านผู้ชมฮะ ผู้วางแผนทั้ง 6 คนเนี่ยทางตำรวจบอกว่าเป็นตัวละครใหม่ก็เท่ากับว่าไม่ใช่เสี่ยโจ้
ค่ะ
เสี่ยโจ้เนี่ยแน่ๆละหนึ่งนะฮะแต่ 6 คนจากพยานหลักฐานก็สาวไปถึงนะครับก็พบว่าเบื้องต้นใน 6 คนเนี่ยมีประมาณ 2 คนที่หลบหนีไปต่างประเทศส่วนที่เหลือยังอยู่ในไทยนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมส่งสำนวนให้อัยการคาดว่าอย่างเร็วสุดเนี่ยนะฮะคือศุกร์เนี่ยหรืออย่างช้าคือภายในสัปดาห์หน้าจะออกหมายจับในข้อหาเป็นผู้ใช้และสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิดนะครับส่วนเสี่ยโจ้เนี่ยนะฮะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีนักการเมืองระดับชาติหนุนหลังให้มีการช่วยเหลือในการหลบหนีซึ่งเรื่องนี้พันตำรวจเอกอเนกท่านบอกนะฮะว่าไม่กังวลถ้าพยานหลักฐานไปถึงก็ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ขณะที่ผู้ต้องหา 7 คนที่หลบหนีไประหว่างขโมยเรือลูกเรืออีก 7 คนนะฮะที่หนีไปเนี่ยก็ทราบว่าหลังจากที่ขโมยเรือไปแล้วนะครับก็ได้หลบหนีขึ้นเรืออีกลำไปตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวนะครับ